กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมวิรัต วรศศิรินพรรคเสรีรวมไทยครับ ท่านประธานครับสำหรับ ร่างพระราชบัญญัติพืชกระท่อมนี้ก็เป็นกฎหมายรองนะครับของพระราชบัญญัติยาเสพติด ให้โทษที่ผ่านสภาผู้แทนราษฎรไปเมื่อสมัยประชุมที่แล้ว สภา นั้นมีมติเพื่อปลดล็อก ทั้งกัญชาทั้งกระท่อมนะครับเพราะว่า จะปลดออกจาก บัญชีรายชื่อยาเสพติดให้โทษที่ใช้บังคับมาแล้วนานถึงเจ็ดสิบแปดปี ท่านประธานครับ ผมเชื่อว่าสภานี้สมาชิกทุกท่านเข้าใจดีว่าพี่น้องประชาชน ส่วนหนึ่ง มีวัฒนธรรมนะครับการใช้ชีวิตที่ผูกพันอยู่กับการใช้กระท่อมเป็นยาพื้นบ้าน ใช้รักษาโรคนะครับทั้งดื่มกินชูกำลังฟิตเปี้ยต่างๆนะครับผมไปหาเสียงที่นครศรีธรรมราชได้ยินคำว่าฟิตเปี้ย โอ้ท่านประธานผมขอมาสองใบท่านประธานเล่าท่านประธานฟังเหี่ยวครับท่านประธานเหี่ยวสองใบนั้นเหี่ยว หมายถึงสองใบนั้นนะครับท่านประธาน ท่านประธานเดิมที กัญชากระท่อมเนี่ยเป็นยาเสพติดให้โทษ ในอดีตแต่ปัจจุบัน ถือว่าเป็นกัญชาเนี่ยใช้ประโยชน์ได้ประเทศไทยเนี่ย ถือว่ามีกัญชาที่ดีที่สุดในโลกสูบแล้วตาเยิ้ม ตาหวาน ท่านประธาน เขาบอกว่า Smile of Thailand นี่ของแท้ท่านประธานปลูกมากแถวบ้านท่านบ้านท่านประธานเนี่ย นครพนมถือว่าดีที่สุดแล้วครับท่านประธาน กระท่อม ก็เช่นกันนะครับปลูกมากแล้วก็ดีที่สุดทางภาคใต้ คนใต้เนี่ยทำงานขยันขันแข็งไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเพราะว่า กระท่อมเนี่ย สู้แดดสู้ลมถ้าได้กินแล้วจะสู้แดดสู้ลมจะสังเกตได้คนใต้ดำทุกคน เห็นดำๆท่านประธานใจดีใจดีจริงๆผมไปหาเสียงประทับใจท่านประธาน ท่านประธานครับ การที่สภาปลดล็อกทั้งกัญชาทั้งกระท่อมเนี่ย ทุกอย่างก็เป็นไปตามกระแสโลก ยาเสพติดให้โทษในอดีต วันนี้ เมื่อโลกเจริญขึ้นมีการศึกษาเรียนรู้ค้นคว้าวิจัย ก็รู้ว่ากัญชากระท่อม มีสารที่เปิดเป็นประโยชน์ไว้รักษาโรคได้ หลายประเทศก็นำไป ใช้ในทางการแพทย์อุตสาหกรรมทั้งผลิตทั้งเพาะปลูกนะครับเป็นเพื่อเศรษฐกิจกันทั้งนั้นดังนั้น การปลดล็อกทั้งกัญชากระท่อมจึงเป็นไปตามสถานการณ์โลกตามสภาวะที่เป็นจริงใครก็หยุดยั้งไม่ได้หรอกครับท่านประธานมาถึงเวลานะครับเมื่อกระแสโลกมาถึงอย่างเช่น ผมเล่าท่านประธานฟังโทรศัพท์มือถือเนี่ย ประเทศไทยใช้โทรศัพท์มือถือก่อนประเทศญี่ปุ่นท่านประธานรู้ไหมเป็นเรื่องที่แปลก คนญี่ปุ่นมาที่เมืองไทยเห็นคนไทยถือ กระดูกหมาขาวๆคุยคนญี่ปุ่นงงไม่รู้ว่าอะไร อุทานชินจีเลยหน่อย ท่านประธานงง unbelievable ไม่น่าเชื่อคืออะไร อีกหกเดือน เอ็น ที ที Nippon Telegraph and Telephone Corporation ญี่ปุ่น ถึงจะผลิตโทรศัพท์มือถือออกมาใช้ โลกเมื่อมาถึงจุดเปลี่ยนแปลงใครก็ยังไม่ไม่ได้ท่านประธาน วันนี้วิทยาศาสตร์การแพทย์เจริญก้าวหน้า ใช้สิ่งเสพติด ใช้กระท่อมมาทำเป็นยา ก็เป็นไปตามวัฏจักรโลก วันนี้ถ้ารัฐบาลท่านรัฐมนตรีท่านไม่ทำ ผมเชื่อว่ารัฐบาลต่อไปที่มาเขาก็ทำเหมือนกัน เพราะมันจะเป็นไปตามวัฏจักรโลกนะครับท่านประธานครับ รัฐบาลนำร่างพระราชบัญญัติพืชกระท่อมนี้เข้ามา ผมอ่านแล้วก็มีสาระสำคัญ หนึ่ง อุตสาหกรรมจะผลิตส่งออกต้องขออนุญาต สอง ควบคุมปริมาณวิธีการขายไม่แพร่กระจายไม่เล่ขาย ถูกต้องหมด สาม ห้ามโฆษณาขายให้เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปด อันนี้ก็ถูกต้องนะครับ สี่ ห้ามนำไปผสมกับสิ่งเสพติด กลายเป็นสี่คูณร้อยที่เขาพูดกันกินแล้วเมาแอไม่ได้ ห้า อนุญาตให้ใช้ประโยชน์ด้านอาหารและยา ถูกต้องแล้วครับท่านประธาน ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าเมื่อรัฐบาลปล่อยเสรีแล้ว ท่านจะอนุญาตให้ปลูกได้เท่าไหร่อย่างไร ท่านจะควบคุมได้อย่างไรนะครับ เช่นจะอนุญาตให้ปลูกบ้านละกี่ต้น สามต้น ห้าต้น ต้องขึ้นทะเบียนหรือไม่ และถ้าปลูกมากกว่านั้นแล้วท่านจะไปควบคุมได้อย่างไร การซื้อขายใบกระท่อมโดยทั่วไปเนี่ยของชาวบ้าน ท่านจะควบคุมกำหนดให้ขายได้ครั้งละเท่าไหร่ เป็นต้นนะครับท่านประธานครับผมขอเข้าสู่ความเห็นในร่างพระราชบัญญัตินะครับ ก็ขอความกรุณาแสดงความเห็นต่อท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีท่านนั่งอยู่ ด้วยความเคารพ มาตรา ยี่สิบห้า ในกรณีผู้อนุญาตไม่ออกใบอนุญาต หรือไม่ต่อใบอนุญาต ผู้ขออนุญาตมีสิทธิ์จะอุทธรณ์ต่อรัฐมนตรียุติธรรม คำวินิจฉัยของรัฐมนตรียุติธรรม ถือเป็นที่สุด ถือเป็นที่สุดแสดงว่าเด็ดขาด จะไม่สามารถไปขอความเป็นธรรมได้อีก เหลือแต่ไปฟ้องศาลอย่างเดียวนะครับ ถ้าไปฟ้องศาลไปขอความเป็นธรรมจากศาลใบอนุญาตก็ไม่มีนะครับ ก็ถูกแขวนไว้ จะประกอบธุรกิจก็ไม่ได้ สุดท้ายผมเชื่อนักธุรกิจเขาก็ต้องยินยอมตามท่านรัฐมนตรีนั่นแหละนะครับท่านประธานครับ ผมคิดว่าการเขียนกฎหมายอย่างนี้เนี่ยเปิดช่องเพื่อให้เรียกรับประโยชน์กันหรือไม่ ตรงนี้ผมกราบเรียนถามท่านรัฐมนตรีด้วยความเคารพนะครับ การเขียนกฎหมายของกระทรวงยุติธรรมอย่างนี้ผมเกรงว่ามันจะยุติธรรมแต่ชื่อ แต่ชื่อกระทรวงเท่านั้นนะครับ แต่ความเป็นธรรมเนี่ยมันจะยุติด้วยคนคนเดียว ผมว่ามันมันไม่น่าจะยุติธรรมนะครับ อย่างศาลนี่ก็เหมือนกัน ท่านประธานจะเห็นว่าศาลนี้ต้องเป็นองค์คณะ ท่านก็ไม่ยุติด้วยท่านคนเดียวนะครับเป็นองค์คณะและยังมีสามศาลอีกด้วยนะครับท่านประธาน ที่จริงแล้ว อำนาจฝ่ายบริหารสูงที่สุดเนี่ยอยู่ที่ตัวนายกรัฐมนตรีไม่ได้อยู่ที่ท่านรัฐมนตรีนะครับท่าน ถ้าหากท่านไม่ ถ้าหากประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรม จะขอความเป็นธรรมจาก ท่านนายกก็ขอไม่ได้เพราะท่านยุติ ใช้อำนาจของท่านตรงนี้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด นะครับ รัฐธรรมนูญที่อ้างว่า เป็นรัฐธรรมนูญปราบโกง ผมเกรงมันจะกลายเป็นรัฐธรรมนูญเปิดช่องให้โกงหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับอันนี้ก็ฝากเรียนถามท่านประธานก็คำวินิจฉัยรัฐมนตรีเป็นที่สุดเนี่ยผมฟังดูก็คล้ายๆประกาศคสชนะครับประกาศคสชทุกอย่างเป็นที่สุดหมด ก็สงสัยท่านรัฐมนตรีคงไปลอกลอกเลียนแบบเข้ามานะครับ ท่านประธานครับ เวลาหมดพอดีก็กราบขอบคุณท่านประธานฝากความเห็นนี้ไปยังท่านรัฐมนตรีด้วยกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีและท่านประธานเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับ ต่อไปเชิญท่านสุภ